ไปครับ ฟังเสียงไปทุกคนฟังเสียงไป อ่าหยุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงล่ะครับพี่น้อง สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับวันนี้เกม Free Fire นะวันนี้ Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่อีกแล้วนะครับร้านค้าแห่งความมืดนะครับตอนตำนานมือปราบพยศนะครับผมลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผมจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับมา โอเคนะครับก็ล็อกอินตามนี้ก่อนแล้วกันนะครับมาผมเอา ไอ ดี ลองมาเล่นนะครับทุกคนไม่ได้เล่นมาหลายวันเหมือนกันนะครับมา เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าเฮ้ย ผมจะได้สักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับมา นี่เลยนะครับ รับสิทธิพิเศษนะครับผมเอาละครับเราจะบวชกันไปเลยนะครับไป ไปครับ ฟังเสียงไปทุกคนฟังเสียงไป อ่าหยุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงล่ะครับพี่น้องโอ้โห โคตรคุ้มนะครับทุกคนโอ้โหสุดจริงนะครับก็ ไอดีไก่สู่ไอดีเทพเลยแหละนะครับเข้าร้านนะครับ สุดจริงนะครับแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเพชรนะครับได้ชุดเลยนะครับอ่านี่ชุดผู้ชายนะครับ สวยมากๆนะครับ ไอ ดี หลักนี่ได้ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ ดี นี้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุดยอดจริงๆอันนี้หกเพชรนะครับโอ้โหแล้วก็เสื้อ เอส ซุด สี่สิบเก้าเพชรนะครับ โอ้โหโคตรถูกเลย บัตรเปลี่ยนชื่อสี่สิบห้านะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนก็จะบอกเกี่ยวกับเว็บเกมโซนไทยเว็บนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ว่ามีอะไรบ้างหนึ่งนะคะ ก็จะมี ไอ ดี เกม
ตรงนี้เลยค่ะ
มีบัตรเติมเกม
ตรงนี้
มีสินค้าไอที
ตรงนี้ค่ะ
มีระบบชำระเงินง่ายๆ ระบบอัตโนมัติ สาม ช่องทาง
ตรงนี้ ตรงนี้
และที่สำคัญยังมีระบบสุ่มรางวัลบัตรเติมเกมมูลค่าสูงสุด หนึ่งพัน บาทด้วยนะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ
อย่าลืมมาใช้บริการ บ๊ายบาย
บูบล่าสี่สิบเก้าเพชรนะครับก็ประมาณนี้นะครับโคตรจะถูกเลยนะครับอ่ะถามว่าถ้าเราเติมอ่ะก็เติมได้เลยนะครับเพชรเออนะครับก็ตามนี้เลยเนี่ยสามห้าเจ็ดเจ็ดเนี่ยเติมได้เลยนะครับมีโปรโมชั่นด้วยนะครับนี่ก็ยังไม่ได้เติมเหมือนกันนะครับอ่ะ เดี๋ยวพี่บอมลองสัก ห้าสิบบาทมันจะได้ประมาณร้อยกว่าบาทเนาะอ่ะแล้วมันจะซื้อได้ไหมนะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ มันจะได้ร้อยห้าสิบเพชรไม่พอต้องเติม ต้องเติมเหรอครับเนี่ยเออนะครับต้องเติมนะครับเนี่ย อืมนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมทุกคนนะครับก็ผมยังไม่เติมแล้วกันนะครับก็ให้ทุกคนดูกันก่อนแล้วกันนะครับว่าเฮ้ย มันได้ง่ายจริงนะครับก็ ไอ ดี ไอ ดี ลองเนี่ยมันจะได้ง่ายนะครับทุกคนนะครับเออก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าในร้านค้าเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วกันนะผมยังไม่ซื้อแล้วกันนะครับอ่ะตามนี้แล้วกันนะครับผมเนาะก็ ลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าใครได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเนี่ยจะได้เหมือนผมเลยนะครับ ชุดแน่ๆเลยหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าอืม จาก หนึ่งพันสี่ร้อย เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า โคตรถูกนะครับแล้วก็บัตรมีจำกัดนะซื้อได้แค่สิบใบนะครับอ่าตามนี้นะครับผม สร้างห้องซื้อได้ห้าใบนะครับ แล้วก็ของต่างๆนะฮะกล่องซุ่มกล่องสุ่มนะครับนี่เลยนะครับโอ้โหห้าเพชรห้าเพชรชุดหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับก็ตามนี้เลยผมน่าจะซื้อตัวละครนะครับทุกคนนะครับเพราะว่า ถูกดีนะครับซื้อตัวละครเพราะว่า ไอ ดี นี้ยังไม่มีตัวละครนะครับเพราะว่า ไอ ดี นี้วันข้างหน้าผมเอาไว้แจกนะครับผมแล้วก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดผู้หญิง มันต้องใช้สิบเพชรนะครับสลับไปเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดฟรีเนาะก็วันนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่แบบ ผมว่าคุ้มเลยทีเดียวนะฮะคุ้มจริงๆนะครับบอกเลยว่าสุดคุ้มนะครับอืมแล้วก็กิจกรรมตรงนี้นะครับก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับเพราะว่าคุ้มเหมือนกันนะครับอ่าพรุ่งนี้ก็จะได้แบบคูณสองใช่ไหมอ่านะครับก็อย่าลืมมาล็อกกุ๊กล็อกกินแล้วก็รับกันด้วยแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีก็มีเหมือนกันนะครับเยอะมากๆนะครับก็อย่าลืมก็ มารับกันด้วยนะครับนี่มาลงมาแลกกันด้วยเนี่ยนะครับก็แลกกันไปแบบนี้นะครับเพราะว่าบัตรไม่มีแล้วนะครับตอนนี้คือมีแค่นี้แหละนะครับทุกคนอืม แลกไปแบบนี้นะครับ แลกไปแบบนี้นะครับก็มาแลกเนาะ ง่ายๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยละกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมคลิปนี้ก็ร้านค้าแห่งความมืดนะครับลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโคตรถูกเลยนะครับก็โอ้โห สุดจริงนะ ไอ ดี ที่แบบ ไอ ดี ลองอ่ะมันอย่างนี้แหละทุกคนนะครับ <laughs> แล้วก็ชุดนี้นะครับก็จะหมดแล้วนะครับก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับก็ สามวันเองอืมเดี๋ยวแค่คืนนี้หรือเปล่าอืมคืนพรุ่งนี้นะครับหมดแล้วนะครับเนาะก็ประมาณนี้โกโลโยนะครับ บัตรปืนนะครับ นี่ต่อสุ่มนะฮะบัตรปืนผมก็มีเหมือนกันอ่ะสุ่มให้ดู อืมไม่ได้เลย มาหน่อย โอ้หนึ่งวัน ถ้าไม่ขึ้นว่าสุดยอดไปเลยนี่คืออดนะครับทุกคน คืออดแน่นอนนะครับถ้าไม่ขึ้นว่าเฮ้ยสุดยอดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาหน่อยสักชุดหนึ่ง ให้มา ให้มานะครับอ้าวครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับตู้ทรงตู้สุ่มอื่นๆก็มาเพียบเลยนะครับก็ วันเสาร์อาทิตย์นี้ก็หมัดมั่วตัวละครใหม่อะไรอีกโอ้โหเยอะมากๆนะครับก็เก็บเพชรไว้ด้วยนะครับอ๋อ นั่นแหละใช้เพชรให้คุ้มละกันทุกคนนะครับคำนวณดีๆนะเออราคาแห่งความมืดเนี่ยมันยังมาแบบอีกนานนะครับผมวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนนู่นนะครับวันนี้เพิ่งจะยี่สิบสามอยู่นะครับเจ็ดวันน่ะนะประมาณนั้นนะครับก็ตามนี้ถามว่าชุดสวยไหม สวยใช้ได้นะครับอ่าใครชอบแบบแนวคาร์บงคาร์บอยอะไรอย่างเงี้ยครับ จัดเลยนะครับอืม จัดเลยนะแต่ส่วนตัวจัดจัดอยู่แล้วนะครับบัตรฟรีเนี่ยเออแต่บัตรโบบัตรบัตรเนี่ยก็ซื้ออยู่แล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสำหรับสายฟรีบ๊ายบายครับ เอาครับผมก็ใครที่กำลังมองหาเว็บสุ่มของและรางวัลต่างๆนะครับจากเว็บ เบสโซน ดอท เน็ต นะครับก็ไปดูเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาสมัครกันก่อนนะครับว่าเฮ้ยเราสมัครยังไงนะครับก็สมัครผ่าน เว็บเลยก็ได้นะครับหรือว่า Facebook ก็ได้แล้วแต่เราเนาะสมัครง่ายๆนะครับอืมแล้วก็สมัครผ่านเว็บไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเติมเงินกันก่อนนะครับเนาะไปที่เติมเงินนะครับก็จะเติมเงินผ่าน wallet ธรรมดาก็ได้หรือจะเติมเงินผ่าน wallet ของขวัญก็ได้ผมจะเติมเงินผ่าน wallet ของขวัญเนาะนะครับก็ตามนี้มีวิธีตามนี้นะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดตามนี้ได้นะครับด้านข้างล่างเลยนะครับผมง่ายๆนะครับเนาะก็ตามรูปภาพเลยนะครับอธิบายง่ายๆนะครับเขาก็มีอธิบายให้ดูนะครับในเว็บเนาะก็คลิกดูได้นะครับผมก็ตามนั้นเลยนะครับค่อยๆดูกันเป็นทีละ step step นะครับผมค่อยๆดูนะครับมาเดี๋ยวก็เติมให้ดูกันก่อนนะครับมาเดี๋ยวเราจะมาเติมแล้วก็มาสุ่มให้ทุกคนดูเลยนะครับมาก็จะคลิกไปหน้าแรกนะครับแล้วก็สุ่มของรางวัลนะครับจะมีสุ่มของรางวัลเติมเงิน item code ก็ว่าไปเยอะมากๆนะครับไปเราไปสุ่มไอของรางวัลนะครับ สุ่มเป็น wallet นะครับ มาอันแรกเลย คลิกเข้าไปนะครับนี่เลยนะครับก็จะมีรางวัลใหญ่สุดก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทเลยนะโอ้โหคือได้จริงแน่นอนไปครับ โอเคครับเฟลไปก่อนนะครับได้เครดิตมาก่อนนะครับ ไปต่อครับ ซื้อหนึ่งร้อย คุ้มจริงครับสิบบาทได้หนึ่งร้อยนี่คือคุ้มมากนะครับก็ได้มานะครับไปที่เรียบร้อยนะครับบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับไปต่อครับ มาแล้ว อ้าวโอ้โหไม่ได้ครับมันก็ต้องมีได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะได้ได้เท่าทุนได้เท่าทุนนะครับไปต่ออีกครับ มีหรือเปล่า สามร้อยหรือเปล่ารอบนี้อืมมาแล้วครับผมสามร้อยบาทสิบบาทได้สามร้อยบาทนี่คุ้มเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองแลกดูนะครับว่าเฮ้ยมันได้จริงหรือเปล่านะครับเราก็ต้องไปแลกนะครับติดต่อแอดมินอะไรประมาณนั้นนะครับแต่เราขอสุ่มต่อก่อนแล้วกันนะครับไปอีกร้อยบาทโอ้โหมันจะคุ้มอะไรปานนั้นนะครับผมนะเราก็ติดต่อแอดมินนะครับเห็นไหมติดต่อแอดมินตรงขวาล่างนะครับก็จะมีปุ่มแชทขึ้นมาแล้วแล้วก็ถามไปว่าเฮ้ยอะไรสวัสดีครับอะไรก็ว่าไปนะครับอืมเขาก็จะรอตอบเรานะครับแล้วก็เราบอกว่าเราได้รางวัลนะครับเราก็จะ โอน wallet ให้เรานะครับประมาณนั้นเราก็เบอร์ให้เขานะครับผมเขาก็จะโอน wallet ให้เรานะครับว่าเราได้เงินทั้งหมดกี่บาทนะครับได้รับมา หนึ่งพัน อะไรประมาณนี้ครับเห็นไหม เออนะครับง่ายๆครับลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลย